แม่เราจะมาขยายพันธุ์เฟิร์นกัน
วันนี้แม่เราก็จะมาขยายเฟิร์นกัน ชื่อว่าเฟิร์นสไบนาง
มีอุปกรณ์ก็คือ แกบ
แกบ
กับดิน ดินนิดหน่อย แล้วก็จะมีมะพร้าวหั่น
มะพร้าว เปิ้นว่ามะพร้าว
อันนี้มะพร้าวขุย
ก็ขุยมะพร้าว นั่นแหละ
เหล็กห้อย เอ้ย ระหว่างที่รอแม่เราแยกกอ เดี๋ยวเราไปชมน้องเฟิร์นแต่ละสายพันธุ์กันดีกว่า นี่ ตัวนี้ก็จะเป็นเฟิร์น แม่ อันนี้ตัวนี้พันธุ์อะหยังก็ อัษฎางค์มั้งเหรอ ไม่ใช่
เออ อันนี้บอสตัน
เออ นี่เฟิร์นบอสตันนะคะ ตัวนี้ แล้วก็ตรงนี้ยาวๆ นี่ก็จะเป็นเฟิร์นใบมะขาม ที่แม่เราเพาะเองหมดเลยนี่ เอ้า มืดตื้อๆ ตอนนี้ก็เป็นมะพร้าวน้ำหอมของบ้านเราเพาะเอง แล้วก็นี่เฟิร์นอัษฎางค์นั่นก็แม่ อันนี้เพิ่งเพาะไปอาทิตย์ที่แล้ว แล้วก็ลืมถ่ายไว้นะ อันนี้ก็ซื้อมาจาก TikTok เหมือนกัน ข้างบนนี่ก็เป็นเฟิร์นพันธุ์บอสตัน นี่ ก็พันธุ์ใบมะขาม นี่ก็เฟิร์นป่าที่มันออกเองในเรือนเพาะชำของเรา
ระหว่างที่เราดูต้นเฟิร์นแต่ละสายพันธุ์เสร็จแล้ว หันมาอีกทีแม่เราก็ยังผ่าไม่เสร็จเลย เราก็ให้กำลังใจแม่เราต่อไป สงสัยมันจะหั่นยากจริงๆ
เห็นไหม เห็นไหม <laughs> ปวดหลัง นั่ง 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 นั่ง
เมื่อยแล้ว
ไม่ เราเมื่อยแล้ว ถ้าจะให้น้องผ่าเดี๋ยว แม่ก็กลัวนะ น้องเฟิร์นบอบช้ำ เห็นไหม คือแม่ผ่าเองนะ ชัวร์สุด อันนี้ต้นแรกมาแล้ว ต้นที่สองน้อยมาก สู้ๆ อ่ะ ต้นที่สาม ก็ห้าต้น ได้มาแล้วห้าต้น มาเริ่มปลูกกันเลย อ่ะ <laughs> เหงื่อแตกแล้ว
มะพร้าว
เริ่มต้น ต้นแรกใส่กาบมะพร้าว ใส่ประมาณเต้าใด อันนี้กระถางกี่นิ้ว
10
กระถาง 10 นิ้ว กาบมะพร้าวประมาณตี้ โอ้ย มะพร้าว อ้าว อ๋อ ใส่ตั๋วเก่าหั้นนะ
อันเดิม
อันเดิมหน่อยนึ่ง แล้วก็ขุยมะพร้าว
เอาต้นมาใส่
ดินโรยนิดๆ หน่อยๆ ตั้งต้นเฟิร์น แล้วก็ขุยมะพร้าวแหมน้อยนึ่ง แล้วกาบมะพร้าวย่อยบ่ใส่แล้วก่อแม่
ฮองก้น
อ๋อ เอาใส่ฮองก้นแล้ว
ฮองแล้วเหรอ
ฮองแล้ว
เสร็จแล้วหนึ่งต้น
อ๋อ เตี้ย แล้วก็เอาเหล็กมาแขวน เจอแล้ว ก็ต้นแรกก็แขวนไปแล้ว ก็ไปเอาขุยมะพร้าวขึ้น เพราะดูแล้วมันน่าจะไม่พอ ไปกัน เอา เนี่ยต้นที่สองแล้วกะ อ่ะ เสร็จไปแล้วต้นที่สอง ต่อไปต้นที่สาม เหมือนเดิม เอากาบมะพร้าวใส่ไปใช่ไหม แล้วก็ขุยมะพร้าว แล้วก็มะพร้าวตี้อัน เศษมะพร้าวตี้
ใส่ดินสักนิดหน่อย
อ่ะ ดินนิดหน่อย แล้วก็ขุยมะพร้าวแหมกำนึ่ง
เอาต้นมันมา
ต้น เป็นต้นที่สาม นี่เสร็จแล้ว เอาน้องไปห้อยกัน
ต้นที่สามเสร็จแล้ว เราก็เอาไปห้อยพร้อมกับเซลฟี่ แม่กับเฟิร์นนี่
ต้นที่สี่ ใส่กาบมะพร้าว
ก้นด้วยกาบมะพร้าว
ปอไหม อ๋อ ปออยู่ มีก็ขุยมะพร้าวตี้เอามา
เนี่ย
อ๋อ ปะเลอะ ปะเลอะ นี่ ขุย เอาขุยก่อน นิดนึง แล้วก็ดินนิดนึง
ผสมแกลบ
ดินนี่มีขี้ไก่อยู่ก่อแม่
ขี้วัว
ขี้วัว โอเค มีขี้วัวตวย แล้วก็โรยนิดนึง ต่อไปก็เอาต้นมา นี่ แล้วก็โคเลโคเลด้วยขุยมะพร้าว
เสร็จแล้วแม่เราก็ใส่เหล็กห้อยต้นเฟิร์น
เสร็จแล้ว ให้โชว์หน่อย โชว์หน่อย แป๊บหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม โอเค ปะ ไปแขวน ต้นที่สี่อยู่ตรงนี้ ไป ต่อไปต้นสุดท้ายแล้ว ต้นที่ห้า กาบมะพร้าวลงไป
จะเอาอันนี้ลง มันแยกอย่างเงี้ย เทียนฝรั่ง
เสร็จแล้ว ต้นสุดท้ายก็ใส่เหล็ก เสร็จแล้วต้นสุดท้าย แม่ แม่โชว์ต้นสุดท้ายเหรอ ไป ฝากผู้ติดตามว่าแม่ ว่าจะมีคลิปอย่างต่อไปแหม เอา
ทำไม อ่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์บอก
เออ
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
<laughs> แล้วคราวหน้าจะปลูกอย่างเห็นไหม
อ๋อ คราวหน้ากะ คราวหน้าจะปลูกต้นเทียนฝรั่ง
เทียนฝรั่ง ถ้าบ่ลืมนะ
เออ
ถ้าบ่ลืม
แน่นอน เทียนฝรั่ง ขยายต้นพันธุ์เทียนฝรั่ง
โอเค บ๊ายบาย ก็จะเอาไปย้ายนะคะ เพราะว่าตรงนี้มันฮ้อนขนาดเลย นี่ เดี๋ยวย้ายตรงจุดที่แม่กำลังจัดอยู่นะ นี่ จุดนี้ ไป ย้ายไปอยู่ที่ใหม่นะ น้องสไบนาง แม่จัด ย้ายไปอยู่ตรงนี้ร่ม นี่ ตรงนี้มันจะร่มกว่าที่เราเพาะเมื่อกี้ แล้วรอบนี้เราก็จะมีเพื่อน ทั้งเฟิร์น อันนี้ต้นหยังก็แม่ลืมไปแล้วเนี่ย
ม่านอะไรวะ
มันก็ลืมเหมือนกัน
ม่านหน้าต่าง
แต่อันนี้อะหยังก็ บิลลี่ อะหยังก็
ริบบิ้นชาลี
เออ ริบบิ้นชาลี บิลลี่ บิลลี่ ริบบิ้นชาลี นี่ เดี๋ยวไปขนต่อ
ระหว่างนี้เราก็จะขนน้องสไบนางไปให้แม่ทั้งหมดเลย เพราะว่าตรงนี้มันฮ้อนขนาดเลย แล้วพอเราขนเสร็จเราก็จะไปรดน้ำน้องนะ แต่ว่าขอขนเสร็จก่อนนะ นี่เอาให้แม่ก่อน จากให้แม่เสร็จแล้วเราก็ขอเข้ากล้องสักนิดนึง เซลฟี่หน่อยแชะ
จะเสร็จแล้วเราก็จะไปรดน้ำกัน
หลังจากที่เราปลูกเฟิร์นเสร็จแล้ว แม่เราก็รดน้ำน้องเฟิร์น ก็ขอให้คลิปนี้ทุกคนมีความสุขมากๆ นะคะ ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย